ปกติไม่ค่อยเป็นอะไรไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรใช่ ทีนี้พอเจอเข้าไปก็เจอแบบ double ไม่ได้ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะนอนพักผ่อนน้อยเพราะว่ายุ่งเรื่องเตรียมงานเรื่องตื่นเต้น ลูกจะเรียนแบบจบ high school แล้วกำลังจะไปต่อเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยก็น่วมเหมือนกันตอนนั้น <laughs> แต่ก็ 3-4 วันก็หายลูกๆ แล้วก็พี่บีสามีก็เขาก็มาเซอร์ไพรส์ที่เตียง ตอนนั้นก็อยู่คนเดียวด้วยเพราะว่าเขาก็กลัวติดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาล อยากเตือนไว้ว่าถ้าเราไปในที่ที่คนเยอะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองก็อ่อนแอบางทีนะคะ อย่างเช่นการนอนน้อยการดื่มน้ำน้อยมันก็มีผลพอภูมิตกปุ๊บเนี่ยรับไปเลยจริงๆมันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็ควรจะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันเนาะที่เขาออกทุกปีอ่ะที่รวมแบบหลายๆสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้แต่นุชก็ประมาทไงตอนนี้ก็จะหลายตัวเลย <laughs> หลายตัวเลยเพราะเข็ดแล้วช่วงนั้นไปสมุยเนี่ยไปกับเขาเขาก็ไปหาซื้อยาให้วันแรกแอบดุเรานิดนึงบอกไม่เห็นจะต้องไปเลยโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้ยาไปแล้วจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกเราไม่ใช่ก็คือกลัวแบบกลัวจะเป็นอะไรแบบเราร่างกายของแต่ละคนมันไม่รู้อะเนอะเราก็ไม่รู้อะค่ะเพราะว่าเขาก็เรียนจบแล้วแล้วก็จริงๆก็ถือว่าเป็นนายแพทย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเริ่มปล่อยวางแล้วนะคะเพราะว่าถ้าห่วงมากเดี๋ยวเขาขายไม่ออก <laughs> คือช่วงหนึ่งก็ต้องกลัวเหมือนกันนะแบบว่าเดี๋ยวเราแบบห่วงมากเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่กล้าใช่ป่ะจะกลัวไปด้วยเดี๋ยวกลัวเราหาว่าเราแบบดุอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ดุอะไรนะคะยินดีต้อนรับ <laughs> ค่ะ อ๋อ ใช่ก็ ปกติไม่ค่อยเป็นอะไรปกติไม่ค่อยเป็นอะไรไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรใช่ทีนี้พอเจอเข้าไปก็เจอแบบ double <laughs> คือเป็นโควิดนะคะแล้วก็บวกกับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ซึ่งไม่เคยเป็นโควิดมาก่อนเลยตั้งแต่มีโรคนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเป็นก็ บวกบวกบวก <laughs> แต่ว่าก็โชคดีที่ว่าเราออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้หายเร็วก็กลับบ้าน คือตอนนั้นน่าจะเจอคนเยอะที่งานตอนลูกจบ มันเป็นหอประชุมใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะนอนพักผ่อนน้อยเพราะว่ายุ่งเรื่องเตรียมงานเรื่องตื่นเต้นลูกจะเรียนแบบจบ high school แล้วกำลังจะไปต่อเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ double ก็น่วมเหมือนกันตอนนั้น <laughs> แต่ก็ 3-4 วันก็หายค่ะตอนนี้หายแล้วนะไม่ติดแล้วเพราะว่า swab เรียบร้อย <laughs> อะไรนะ ก็คือ1เป็นโควิดแล้วก็อันที่2คือสายพันธุ์ A มันพร้อมกันคือปกติ ปกติตัวเดียวนี่ก็น่วมแล้วใช่ป่ะอันนี้คือ double เออใช่เออช่วงนั้นด้วยก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ในวันเกิดด้วยนะคะ ยกเค้กกันไปที่เตียงเลย
<chuckles> จริงค่ะก็เป็นปีแรกที่ไม่ได้แบบออกไปไหนไม่ได้ไปฉลองที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ลูกๆแล้วก็พี่บีสามีก็เขาก็มาเซอร์ไพรส์ที่เตียงตอนนั้นก็อยู่คนเดียวด้วยเพราะว่าเขาก็กลัวติดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลน่ะ
พี่นุชอย่างช่วงนี้เองอ่ะคนป่วยเยอะมากเลยเหมือนกันพอ
ใช่ๆ
มาถึงเราเองอ่ะมันทำให้เรา
คือตอนเนี้ยก็คืออยากเตือนไว้ว่าถ้าเราไปในที่ที่คนเยอะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองก็อ่อนแอบางทีอะนะคะอย่างเช่นการนอนน้อยการดื่มน้ำน้อยมันก็มีผลพอภูมิตกปุ๊บเนี่ยรับไปเลยจริงๆมันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ควรจะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันเนาะที่เขาออกทุกปีอะที่รวมแบบหลายๆสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้แต่นุชก็ประมาทไงก็ไม่ได้ไปฉีดไม่เคยฉีดเลยอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือเตรียมตัวจะฉีดแล้ว
ตอนนี้ก็จะหลายตัวเลย <chuckles> หลายตัวเลยเพราะเข็ดแล้ว
ก็คือการป่วยครั้งนี้ทำให้พี่นกเปลี่ยนวิถีชีวิตหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ก็หลายเรื่องอะค่ะเพราะว่าเสียงอะไรอะของใครเนาะอ๋อไม่ใช่ของเราไม่ใช่ๆ
เบาเอาไปเลย
ไม่ใช่อันนี้อืม ค่ะ
ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตไปหลายเรื่อง
ไม่ประมาทแล้วใช่ไหม
จริงๆก็ความประมาทมันก็อยู่ในตัวของทุกคนอะเนาะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับอะไรที่เราทำแล้วติดเป็นนิสัยแล้วก่อให้เกิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จำไว้เป็นบทเรียนทุกคนก็สามารถผิดพลาดได้
ในวันที่เรานอนโรงพยาบาลหรือว่ารักษาตัวพี่นุชมันทำให้เราเข้าใจสัจธรรมอะไรอย่างนี้ได้ไงบ้างพี่
คิดอะไร เข้าใจอะไรยังไงบ้างคะ
คือคิดว่านี่โชคดีนะเนี่ยที่แบบ ไม่ลงปอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเนี่ย <tsk> เราไม่เคยเป็นไงเพราะฉะนั้นภูมิอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนที่เขาเคยเป็นมา 2-3 ครั้งอะน้องเคยเป็นกี่ครั้งแล้ว <chuckles>
โอ้หลายครั้งเหมือนกันพี่ <laughs>
เห็นเปล่าก็อาจจะแข็งแรงกว่าแต่พอเราไม่เคยเป็นเหมือนร่างกายมันก็จำไม่ได้ว่าเฮ้ยเชื้ออะไรก็เคยแต่วัคซีนซึ่งมันนานมากมาแล้วไงมันก็แทบจะเริ่มหนึ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวัง
แต่คุณหมอปุณน่าจะ
น่าจะช่วยดูแลคุณแม่
ดูแลดีนะคะ
ก็โชคดีช่วงนั้นไปสมุยเนี่ยไปกับเขา
ค่ะ
เขาก็ไปหาซื้อยาให้วันแรกอะ
ค่ะ
แล้วก็สลบไป2วันเลยอะ เหมือนกับร่างกายมันปิดสวิตช์เลยแล้วก็พอตื่นขึ้นมาก็ดีขึ้นค่ะก็ดีขึ้นแล้วก็พอเดินทางกลับก็ไปเช็กอัลตราซาวนด์ไปเอกซเรย์ปอดอะไรอย่างงี้ดีกว่าว่ามันยังไม่ได้ลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ข้อดีของการมีลูกเป็นหมอใช่ไหมคะพี่นก
กำชับ
ใช่แต่เขาก็แอบดุเรานิดหนึ่งบอกไม่เห็นจะต้องไปเลยโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้ยาไปแล้วจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกเราไม่ใช่ก็คือกลัวแบบกลัวจะเป็นอะไรแบบเราร่างกายของแต่ละคนมันไม่รู้อะเนาะเราก็ไม่รู้อะค่ะอืม
ก็คือตอนนี้ลูกชายดูแลอย่างใกล้ชิดเลยไหมคะ
คือเขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายได้เวลาที่เรามีคำถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพเพราะว่าเขาก็เรียนจบแล้วแล้วก็จริงๆก็ถือว่าเป็นนายแพทย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องมีไปเรียนต่อเฉพาะทางอะไรต่างๆ
เพราะเป็นคุณหมอที่หล่อมากหมอหล่อบอกต่อด้วยตอนนี้ค่ะ
ใช่ <chuckles> โอ้
คนไข้อยากจะเข้าคิวเฉยไม่ป่วยก็อยากจะป่วย
ไม่อยากป่วยแต่ว่าอยากไปหาคุณหมอ
ยื่นบัตรคิวได้ไหมคะ
โอ้โฮ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดี
คุณแม่ดูห่วงไม่คุณแม่บอกดูห่วงนะคะดูออกตัวห่วงนะคะ
<laughs> ห่วงมากไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ก็เริ่มชินแล้ว เริ่มปล่อยวางแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าห่วงมากเดี๋ยวเขาขายไม่ออก <laughs>
อ๋อ พี่นกใช้คำว่าปล่อยวางเลยนะคะ
เอา
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราจะ
เดี๋ยวมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ต้องกลัวเหมือนกันนะแบบว่าเดี๋ยวเราแบบห่วงมากเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่กล้าใช่ป่ะจะกลัวไปด้วยเดี๋ยวกลัวเราหาว่าเราแบบดุอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ดุอะไรนะคะยินดีต้อนรับ <laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวเข้าคิวเลยนะคะ
เอาสาว สาวไอ้นี่แล้วนะสาวๆแบบว่า
<laughs>
รับบัตรคิว
อ๋อเหรอคนแรกไหมคนแรก <laughs> คนแรก
เฮ้ยหนูคนแรกค่ะ <laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ